ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม ผมช่องสารพัดช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม วันนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมจะมาบอกแนวทางการซ่อม คลาสเครื่องเสียงรถยนต์คลาส AB ครับผม แบบ ไม่ต้องใช้ scope ครับ ใช้มิเตอร์เข็มกับมิเตอร์ดิจิตอล ถ้า การวัดกระแสขา B ของ ทรานซิสเตอร์นี้ต้องใช้มิเตอร์เข็มครับ ส่วนถ้าใครถนัด ท่านไหนถนัดหรือใครถนัด มิเตอร์เข็ม ก็ วัดไฟ สำหรับวัดไฟก็วัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนหรือใครที่ถนัดมิเตอร์ดิจิตอล ก็ต้องเอามิเตอร์เข็มมาวัดร่วมด้วยครับวัดกระแสขา B ของทรานซิสเตอร์ครับเวลาซ่อม เครื่องเสียงรถยนต์ครับผม แต่ถ้า ใครถนัด มิเตอร์เข็มก็โอเคครับไม่ต้องใช้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ แต่ผมถนัดทั้งสองอย่างแต่ว่า มิเตอร์ดิจิตอลมันจะ ขึ้นเป็นตัวเลขให้ดูเลยครับไม่ต้องไปคำนวณว่าประมาณกี่โวลต์ เราก็มาอันนี้ เป็นอาการ ทรานซิสเตอร์ช็อตครับผมเปลี่ยนไปแล้วครับผม การติด protect ผมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไปแล้วครับ4ตัวนี้ครับ เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว2คู่ครับมันติด protect นะครับ เตอร์ช็อต วิธีการวัดทรานซิสเตอร์ผมก็บอกไปในคลิป ที่เคยบอกแล้วนะครับ ลองไปดูตามคลิปที่ผมลงไว้นะครับ วันนี้จะมาบอกแนวทางการซ่อม แบบ เจาะลึกนิดนึงครับผม ขยับกล้องนิดนึง ครับ ก็คือว่า ผมบอกไปแล้วนะครับว่า แต่ละภาค นี่ในส่วนภาค จ่ายไฟนี่ในส่วนภาคขยายนี่ในส่วนภาค pre cross ครับ นี่ IC ครับผม วัดเฟสก็คือวัดขา2กับขา3ครับ สลับขาถ้ามันช็อตก็คือสลับถ้ามันไม่ช็อตก็คือสลับขาจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งแต่ถ้าสลับขาแล้วขึ้นทั้งสองครั้ง MOSFET ช็อตครับ ทรานซิสเตอร์เหมือนกัน วัดขา3กับขา2กับขา3ถ้าขึ้นทั้งสองครั้งก็คือช็อต ถ้าขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนี่ก็คือใช้ได้ วัดง่ายๆทรานซิสเตอร์ก็คือ ส่วนมากขา1จะเป็นขา B ขา2เป็นขา C ขา3เป็นขา E เราก็วัดเทียบครับ ขา B เป็นหลัก วัดเทียบ2ขานี้ จะขึ้นเท่ากัน ก็คือขา1เป็นขา B พอสลับ ปุ๊บสมมติว่าสีดำ จับขา1สีแดงจับขา2กับขา3ถ้ามันไม่ช็อตมันจะขึ้นเท่ากันขา2ขา3ลองสลับเอาสีแดงมาจับ เอาสีดำมาจับขา1สีแดงเดี๋ยวเอาใหม่เริ่มใหม่ครับ สมมติสีดำจับขา1สีแดงจับขา2เทียบขา2เทียบขา3ขา2ขา3ต้องขึ้นเท่ากัน ถ้ามันช็อต ก็คือ สลับสีแดงมาจับขา1สีดำมาเทียบขา2ขา3มันก็จะขึ้นครับ ก็คือวัด 2กับ3ง่ายๆครับมันจะช็อตถึงกันเลย ก็คือ infinity ไม่ใช่ infinity ก็คือช็อตถึงกันก็คือได้0โอห์มอ่ะ มาพูดง่ายๆ0โอห์มไม่มีความต้านทานครับ ส่วนวัด MOSFET ก็คือแค่วัดขา2กับขา3ถ้าถึงกัน ทั้งสลับก็ยังถึงกันก็คือ ช็อตครับ เราก็มาทำการเช็คง่ายๆครับ ไม่ต้องดูภาพก็ได้นะครับก็แค่ เพราะว่ากล้อง ตัวนี้มันไม่ auto focus มือถือตัวนี้ครับ อีกมือถือตัวหนึ่ง มันพังแล้วครับ มือถือที่มันซูมได้ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ ยังไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> โอเคครับ เอาง่ายๆครับ สมมติว่า ยังไงดีล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 9 10 11 12 8สมมติว่าอาการไฟไม่เข้าครับ เราก็ไล่จาก ที่เขียนคำว่ารีโมทครับ มันจะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง เราก็ไล่จากจุดนี้มาครับ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาปุ๊บ มันจะมีทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นเหมือนสวิตช์ครับ ทรานซิสเตอร์ครึ่งวงกลม เราก็เช็คเลยครับ ส่วนมากทรานซิสเตอร์เสีย ก่อนที่จะมาเข้าขา 12 แต่ไอวงจรนี้ขา 8 ขา 11 ขา 12 มันต่อรวมกันเลยครับ มันก็มาผ่านทรานซิสเตอร์อยู่แล้ว แต่บางรุ่นมันจะ ไฟรีโมทมันจะเข้าขา 12 ครับ ส่วนไฟ เลี้ยงคือไฟตรง บวกกับลบบวกมันจะมาเข้าขา 8 ขา 11 บางรุ่นนี่รีโมทจะเข้าขา 12 แต่รุ่นนี้ 8 11 12 ก็คือไฟเลี้ยงมันจะผ่านทรานซิสเตอร์นี่ครับ เตอร์ครึ่งวงกลมตัวนี้ครับ จะมีตัวหนึ่งไล่จากรีโมทมาเลย อาการไฟไม่เข้า วิธีการเช็คกระแส เอาง่ายๆคร่าวๆละเอียด หรือการเช็ค โดยไม่ต้องใช้ scope ครับ ใช้มิเตอร์ 2 ตัวดิจิตอลกับเข็ม ใครถนัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นครับ แต่ว่าวัดกระแสของ ขา B ทรานซิสเตอร์เนี่ยต้องใช้มิเตอร์ เข็มครับ ดิจิตอลมันจะ ไม่ ถ้าอยู่ที่0จุดดิจิตอลมันจะ ไม่สามารถคำนวณได้ แต่ถ้า1โวลต์ได้ แต่ถ้า0จุดเป็นมิลลิแอมป์400 มิลลิแอมป์ 0.4 300 มิลลิแอมป์ 0.3 ก็คือมันจะ คำนวณไม่ค่อยได้ แต่ เข็มมันจะได้ครับ ก็เลยต้องใช้เข็มร่วม อย่างสมมติว่าจะวัด นี่นะครับ ใกล้ๆเลย นี้ตั้งไว้ที่ DC โวลต์ DC ครับ อันนี้ผมจะวัด เดี๋ยวหาคีบ ใช้ปากคีบด้วยนะครับ ปากคีบ คีบขั้วลบกับกราวครับ กราวจะวัด ขาเกตของ ภาคจ่ายไฟครับป้อนไฟเข้าไป ปุ๊บ ไม่ใช้ปากคีบก็ได้ครับจับเอาก็ได้ แป๊บหนึ่งครับ ต่อให้เครื่องทำงานก่อน งานแล้วครับผมสีเขียว มาละ สมมติว่าวัดขาเกตนะครับ ไม่ได้สมมติแล้วครับก็วัดจริงๆขาเกตก็ได้จะได้ประมาณนี้ ถ้าวัดตรงโครงเหล็กตรงนี้ จะได้ตามไฟที่ ไม่ใช่ <laughs> โทษที จะได้ไฟตามไฟที่มันจ่ายเข้ามาเดี๋ยวแป๊บนึง ลองวัดขาเกตครับ วัดตรง R 470 โอห์มก็ได้ จะได้ 5 โวลต์ ทุกขานะครับต้องได้ 5 โวลต์ 5 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์ 5 โวลต์ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าวัดตรง วัดขาเกตจะได้ 5 โวลต์ หรือว่าจะวัดตรงที่ขา 8 ขา 9 ขา 10 ครับ ขา 9 ขา 10 ของ IC 5 โวลต์เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือขาออกของ สัญญาณ PM PWM PWM ขา 9 ขา 10 ครับ อันนี้ไม่ใช้ scope นะครับ ดับซะแล้วแป๊บนึงครับ standby จะได้ประมาณ 4 โวลต์ถึง 6 โวลต์ไม่เกินนี้ครับ อันนี้ไม่ใช้ scope นะครับ แบบบ้านๆ แต่ถ้าใช้ scope ก็จะดีหน่อย จะรู้สัญญาณครับว่ามันเพี้ยนไม่เพี้ยน แล้ววัดขาแล้ววัดโครงดูครับ มันจะได้ประมาณเท่ากับ แหล่งจ่าย ตอนนี้ผมจ่ายที่ 13.7 จะได้เท่ากับ ประมาณ 13-14 แล้วครับ ประมาณเท่ากับแหล่งจ่าย ว่าเทียบโครงตรงนี้ครับ 13-14 โวลต์ เพราะว่าไอตัวมิเตอร์ผมนี่ประมาณ 13 มิเตอร์ผมกับตัววัดโวลต์ มันจะไม่เท่ากัน ตัวไหนตรงก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อมิเตอร์ผมนะ <laughs> ของ Unity แต่ไอตัววัดโวลต์วัดแอมป์ ตรงเครื่องผมมันอันนี้ 13.9 วัดตรงโครงนี้นะครับ 13.9 ถ้าวัดตรงขาเกตจะได้ 5 โวลต์ นี่ครับวิธีการวัดเวลาซ่อม ถ้าเกิดว่าภาคจ่ายไฟช็อตเราต้องเอา MOSFET ออกให้หมด จะมีกี่ตัวก็ต้องเอาออก ส่วน ภาคขยายถ้าไม่ช็อตเราไม่ต้องเอาออกเราวัดก่อนถ้ามันไม่ภาค จ่ายไฟเราก็ช็อตเราก็เอาออกให้หมด แล้วก็ IC นี้เราก็ค่อยจ่ายไฟเข้าไปเอาออกแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปแล้วก็วัดขา8ขา9ขา8ขา11ขา12ไฟจะจ่าย ที่12โวลต์13โวลต์ถ้าจ่ายเข้าไปปุ๊บไฟไม่ตก แล้วก็วัดขา9ขา10ก็คือมันจะจ่ายสัญญาณพันออกมา ประมาณ 4-6 โวลต์ครับ ถ้าเกินนั้นก็คือต้องพิจารณาใหม่อาจจะ 7-8 โวลต์9โวลต์ไปก็คือไม่ได้แล้วครับพันมันไม่ได้ บางทีมันใส่เฟสเข้าไปอาจจะพัง นะครับวิธีการวัดภาคจ่ายไฟนะ ต่อไปเราก็มาวัด วัด กระแสของ ขา B ครับ เราตั้งไว้ที่ 2.5 ครับ เราจะอ่าน มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 4 โวลต์ไม่ต่ำกว่า4ไม่ต่ำกว่า4โวลต์ครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า4โวลต์ ลองวัด ถ้ามันตีกลับเราก็สลับขานะครับ เพราะมันบวกเนี่ยตีกลับเนี้ย สมมติว่า มาสมมติหลุดละ อุ้ย ไป ถ้ามันตีกลับเราก็สลับขา นี่มันจะขึ้นประมาณนี้ครับ ขึ้นประมาณนี้ เราก็นับทีละ2ขีดครับ 1 2 1 2 3 4 4ขีดจะอยู่ประมาณนี้ 5 6 7 8 9 10นับทีละ2ขีด2ขีดก็คือ1 2ขีดต่อ1ก็ไม่ใช่ นับทีละ2ขีดก็คือ1 2 3ประมาณนี้2ขีดก็คือ 0.1 0.2 ไม่ใช่1ครับ โทษทีครับ คนที่ใช้เป็นเขาจะรู้ครับ ก็คือ 0.1 0.2 0.3 0.4 ประมาณนี้ 0.4 มันจะเลยขีดตรงเส้นสีเส้นใหญ่ๆตรงนี้ขึ้นมาจะเป็นเริ่มไหมจะเป็น 0.4 0.4 0.5 0 ได้เท่าไหร่ 0.1 0.2 0.1 0.2 0.3 0.4 ประมาณ 0.4 0.5 ครับ ได้ครับประมาณนี้ ทุกขานะครับ ก็สลับ ถ้ามันตีกลับก็สลับ เหมือนกัน ตีกลับก็สลับ วัดทุกขา วัดทุกตัวนะครับ มันจะได้ประมาณเท่าๆกันไล่เลี่ยกัน ถ้าได้เกินกันก็คือมันจะร้อนครับ แสเยอะเกินจะร้อน ได้เท่ากัน เวลาวัดเราก็สลับขาไว้เลยครับ จะได้ประมาณนี้ 0.4 0.5 ถ้า 0.6 0.7 ไปก็จะร้อนนิดๆครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการวัดกระแส ถ้าเกิดว่าขา B ไม่มีกระแสไม่มี กระแสไบอัสตรงขา B มันจะไม่ทำงานครับทรานซิสเตอร์ ก็คือจะไม่มีเสียงครับ อาจจะไม่ดัง แต่ถ้าอยู่ประมาณ 0.1 0.2 อาจจะบี้ครับ เพราะเสียงมันไม่อัดไม่ได้ มันต่ำไป อย่างน้อยก็ 3 0.4 ไป 0.3 ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ ก็ 0.4 ขึ้นไปครับ 0.4 ถึง 0.6 เสียงจะโอเคนะครับ แต่ถ้า 0.7 ขึ้นไปก็จะร้อนหน่อย ต่อไปเราก็มาวัด อันนี้วัดกระแสนะครับ ถ้าวัดแรงดันมันก็คือขา B ขา E ขา C วัดไฟเลี้ยงก็คือวัด เทียบอย่างนี้ก็ได้ครับ วิธีวัด เอามิเตอร์ผมถนัดทั้งสองตัว แต่ไอตัวนี้เวลาวัดไฟมันจะวัดง่าย มันจะดูง่ายกว่าครับ อันนี้จะวัด นี่คือวัดไฟนะครับ ขา2กับขา3จะได้ประมาณ 33 โวลต์ วัดไปเลยครับ จะได้เท่ากัน มีลบ 33 แล้วก็บวก 33 แล้วมาวัด IC op amp ตัวนี้ แล้วก็มาเทียบ ground เทียบ ground ก็คือเทียบทาง input ครับ ช่อง input เลยครับ ถ้ามีปากคีบก็คีบได้เลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ 1 2 3 1 2 3 4 ขา 4 จะออกเป็นลบเท่าไหร่ ลบ 16 5 6 7 8 ขา 8 มันจะเป็นบวก 16 บวก 15 ลบ 16 อันนี้ก็ต้องวัดนะครับผม ขา 4 เป็นลบ ขา 8 เป็นบวก IC op amp ต้องได้ทุกตัวครับ ถ้าไม่ได้ก็คือเสียงไม่มีครับผม นี่ก็คือหลักคร่าวๆในการเช็ค แบบละเอียดขึ้นมานิดนึงครับผมที่ผมบอก อาจจะไม่ลึกแต่ก็พอน่าจะซ่อมได้ครับสำหรับคนที่ไม่มี scope แต่ผมมี scope ผมก็ใช้ scope จับ สัญญาณจะง่าย และดูสัญญาณความเพี้ยนของ สัญญาณได้ครับว่ามันโอเคไหม แต่ class D ต้องใช้ scope นะครับ ใช้ scope ร่วมกับมิเตอร์ จะดูสัญญาณด้วย แต่ถ้า AB นี่ ใช้แค่มิเตอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า class D จะต้องใช้ scope ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบคลิป รีวิวการซ่อมวิธีแนวทางการซ่อม ก็ไม่เชิงลึกครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม มีอะไรโทรมาสอบถามได้ สวัสดีครับ